พอจอร์ดวีค
เย็น
อันนี้เรากำลัง
อ่ะ
จัดไว้เรื่องอังกฤษ
วางไว้ก่อนนะครับ
อ่า
เออเยครับ
อ้าว card cannot read อ่ะ
โอเค เราต้องเลือกอะไรพาสเซ่เหรอ เอาเหี้ย
อ้าว แค่
แม่ง
เกิดอะไรขึ้น
ป่าตัวตัวจับแม่งเซ็นเซอร์ไม่ค่อยดี
Pass ครับ ข้างบนครับ
อ่าโอเค
Exclude Airport ข้างบนสุดครับ Today อ่า โอเคครับ check out ครับ
เช็คเอา เร็ว
No ก็ได้ No
เนี่ย
เอาจ่ายตังค์
อ่ะ โอเคได้ละ
เรียบร้อย เหรียญเต็มเป่า
มีนกอยู่ตัวหนึ่ง
อ้าว
ฮาโลวีน
นี่มีน้องอยู่ข้างบนนะ
เฮ้ย
ไอ้ยวันนี้เดินขึ้นเขาแต่วันเลยนะ
โคตรเก๋ เอาล่ะ
เออ ก็คือแบบขาน่องระเบิด
ขาเปรี้ย
อ่า ตั้งแต่หัววัน
เฮ้ย มีชานมไข่มุก
อ่าเขาคือเฉินมาร์เก็ตนะครับ
โปสเตอร์ ของฝากจากปารีส เออ ซื้ออย่างนี้ฝากพวกพี่โบดีไหมวะจะได้หยิบง่าย
โอ้
โอ้โห
ขายเออขายจริง
กินสักชิ้นหนึ่งอะกินแล้วแบบแบ่งกัน
ชิ้นเบลเลอร์ว่ะ
ก็คือซื้อชิ้นเดียว
นี่หมอนหรือครัวซอง
ไงชีวิตมัน slow life เป็นไงนะ ให้เป็นหัวฟ้า เออมันน่ารักยังไง
อ้าว อันนี้คือคิว ยาวมาก
อ่าแล้วเดี๋ยวเขาเออพี่ดอยเอาไปข้างบนขึ้นบันไดสามร้อยกว่าขั้น
โอเคงั้นเรารออยู่ข้างล่าง
โอ้ยดูน้องหมา ไอ้นวล
<laughs> ไอ้นวล
ไอ้หมาจรอ่ะมีหมาจรด้วย
ไม่น่านะนี่ไงเจ้าของ
อ่า <laughs> จะมาวิ่งตามเลย
ไม่ต้องผูกเชือกเลย โอ้โห คิวยาวจริง
แถวยาวกว่าซื้อต่อเมจิกนะ
ที่นี่ดีนะเขามีโชว์ร้องเพลงตลอดเลยทุกที่เลย
ใช่เป็น street show แต่ว่าพวกนี้ก็ต้องขออนุญาตนะไม่อยากโชว์
อ่า
ตอนนี้ร้องเพลงคริสเตียน
อ่า อันนี้คือที่ไว้เอาทรมาน
เป็นแบบเทียนใต้ดิน
อืม
ใช่ใช่ส่วนไอ้แท่นนี้ก็คือแท่นแบบเอาไว้ทรมานอะเหมือนแบบเอามาเออใช่ใช่
เอาไว้ตึงอ่ะ
ใช่เหรออันนี้คือเรื่องจริง
น่าจะจริงถ้าช่วงยุคกลางนะ
อ๋อ
ถ้าบทนี้มาตั้งแต่ยุคกลางนะก็คือใช่น่าก็คือจริง
เออโซโยนี่
เป็นไงบ้างครับ มาที่แรก
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี ได้เห็นวิว
ใช่อากาศดีมากชอบชอบใช่ใช่
อ่า
มันผ่อนคลายดี
อืม เจ็บเท้าไหม ยัง
ยังยัง
นี่คือทางขึ้นรถไฟฟ้า
นะโอเค
<laughs> เออ เหมือน
เหมือนในหนัง
เออ
ในโรงงานแบบ
ใช่
นิวเคลียร์
อันนี้คือจำนวนคนที่กำลังต่อแถว เพื่อเข้าไปในพระวิหาร
ไม่รู้ ใช่ไม่รู้ต่อแถวหรือเปล่าเออเผลอ
ต่อแถว ฟังเสียงของเคาะระฆัง
งางงเงงางงงงางงงงงาง
ภาคใหม่ อยากได้ไหม
ไม่ น่ารักนะเคยเล่นไหม
ไม่เคย
เดี๋ยวผมพาคุณเล่นไหม ที่บ้านผมมีเต็มเลยสนุกมากเพลินเล่นสองคน
อืม
take time ใช้เวลาคู่รักคู่ sweet
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เราก็เพิ่งมาถ่ายพูดจนจบแล้วเพิ่งถ่าย
ใช่แล้วใช่อยู่
เอาถ่ายแต่แรกเลย
ใช่
อ๋อไอ้คู่รักคู่ sweet เนี่ยนะ
เออ ร้านนี้เป็นร้านที่ตั้งใจมากินตั้งแต่ไทย สุดท้ายไม่ได้กินจ้า คนเยอะเกินคิวได้อีกทีบ่ายสามแต่เราไปตอนเที่ยง นี่คือคาเฟ่ที่ คนจะมากันเยอะๆ แล้วเขาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ คนแน่นมาก อันนี้ก็คือมีการต่อคิวเหมือนกัน ว้าวอ๋อแต่คิวไม่ได้เยอะขนาดมันไอ้ร้านเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้คือคิวน่ากลัวมาก โอ้ได้นั่งข้างในด้วย ในที่สุดก็มี mission complete หนึ่งอย่าง คาเฟ่ดโล คุณเก่งลอง
อืม
จันแมนลองไหมเอาช้อน
เต็มแบบ
ไม่ไม่เอาช้อนอย่างนี้
ลองขอกินแบบธรรมดากัน
นี่พี่เก่ง
There are no table available by
อ๋อถึงสามทุ่มเลย นุ่มอร่อย
ไง เออมันอร่อยมันเด็ดนะเว้ย
โอ โอตินบ้านเราเลยใช่ไหม
อ้าว แปะแปะแปะ
ไอ้สัตว์แม่งไม่ใช่แผ่นใหญ่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่โปะไม่ไม่
ไม่แปะ
ไม่มันแปะมันนุ่ม
แต่มันมันแปะไปแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันแปะไปแล้วเหรอ อ้าว เป็นไงขอดู react ท่าน ซี อี โอ หน่อยสิ
ไม่ดี
ดีเหรอ
เนื้อเนียน
เฮ้ย
ไม่ได้หวานน่าเกลียด
คือเราเห็นว่าตึกหลาย ๆ ที่ในปารีสเนี่ยบางทีเหมือนโดนคำสาปจากต่างมิติ
เออคำศัพท์อะไรเหรอ
เออ ใช่ นี่เห็นไหมเดโมกอร์กอน
<laughs>
เนี่ยมีรากไม้ตึกนี้นะครับว่าจะเป็นตึกผีสิงที่มีอายุยาวนานมากว่า สองพัน ปี
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นแหละไปเถอะ เดี๋ยวต่อ
<laughs> นี่ไงคนเขาใส่หมวกกันตลอด
ไม่ตลอดแล้วเดี๋ยวนี้แต่มีบ้างแต่เขาก็จะเป็นหมวกทรงบานทรงปีกอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบไม่แน่ใจว่าผู้ชายบังคับหรือเปล่าแต่ว่าสมัยก่อนอะก็คือผู้หญิงอะ
อ่า อ่า
เวลาเขาออกนอกอาคารเขาจะต้องใส่หมวก
อ่า เป็นการบังคับ
เออ ใช่ใช่บังคับเหมือนเป็นกฎหมายแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นกฎหมายของประเทศอะไรนะของยุโรปเนี่ยแหละ
อ่า
เออแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ประเทศไทยอ่ะก็ใช้แบบทำแบบนี้เหมือนกันอ่าช่วงยุครห้าประมาณเนี้ยใช่ที่แบบว่าอ่าเหมือนคนที่ไปเข้าสังคมอะไรก็ต้องใส่หมวกมันก็เลยอาจจะเห็นหมวกทรงแปลกๆในยุโรปไอ้หมวกปีกๆหรือ
ก็คือใส่หมวก
บวมๆอะไรเงี้ยเออสมัยก่อนเขาก็ใส่กันแบบ
เออ อันนี้งานศิลปะ
แล้วคือเวลาคนมีตังค์เขาก็จะซื้อกลับบ้าน
อ่า
เอาไปใส่กรอบใส่อะไรให้รู้อย่างน้อยว่าเคยมาเออใช่
เราเคยมาที่นี่ ซึ่งมีเยอะด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยเนาะ
ไม่ใช่มันเป็นแค่โปสเตอร์กูนึกว่าภาพวาดจริง
<laughs> จบแล้ว อุตส่าห์อวย
Star Wars
อ่า
ก็ง่ายเลยนะพิมพ์โปสเตอร์มาขาย นี่นี่นี่ภาพจริง
อันนี้อันนี้ทำเอง
เนี่ยถ้าซื้อต้องซื้ออย่างนี้
อืม มีลายเซ็นด้วย
แล้วก็ไปใส่กรอบแบบกรอบที่มันแบบกรอบยาวๆสวยๆกรอบกรอบดำแบบ
อ่า
modern modern หน่อย เอาไหม เท่าไหร่นี่ไง
สามสิบเลยนะ
สองภาพสามสิบมันแล้วแต่ไซส์ เนี่ยสองห้าสิบสองภาพหนึ่งร้อยอันใหญ่สองภาพร้อยห้าสิบ sixty five
อ๋อ อันนี้เขาวาดเอง
โอเค ใช่ไหม
ว้าว
Take a walk take a look อ๋อ That's fine. I I will walk back again. เดี๋ยวเราเข้าไปในไอ้นี่พิพิธภัณฑ์ใช่ไหมแล้วถ้าเราได้กลับมาทางนี้จริงๆเพราะไม่รู้ว่า
อ่ะ
route ที่นิวพาไปเดี๋ยวจะพาไปไหนต่อ ถ้าเรากลับมาได้ได้กลับมาทางนี้จริงๆมันคือดวงใช้ตังค์
อ่ะ ที่เราจะต้องซื้อ
ใช่ใช่อ่าเราเชื่อในโชคชะตาในโชคชะตาให้เราซื้อรูปเขาเพราะว่าตอนแรกเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นเราก็ถามหาว่าเอ้ยไอ้ห่ามันเป็นโปสเตอร์นี่หว่ามันไม่ใช่ภาพวาดจริงแต่เนี้ยเราเจอภาพวาดจริงละที่เขาแบบรูปให้ดูมันเป็น
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
texture สีจริงๆได้เรียกว่าของติดไม้ติดมือที่รู้ว่าเราเคยมาแล้ว
อ่ะ แล้วก็สนับสนุนเขาด้วย
เออ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาก็น่าจะยืนขายมานานแล้วก็มันมันมันศิลปินไส้แห้งอ่ะ
อ่า
เออแล้วคนพวกนี้เขาตามฝันนะก็คือวันๆเขาก็วาดรูปเห็นแล้วรูปเขาเยอะมากไม่รู้เขาวาด
อ่า
แบบใช้เวลาวาดเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็วาดรูปวาดรูปไปเรื่อยอะ
อ่า
เออแล้วก็มาขายเพราะวิธีเดียวที่เขาจะหาเงินได้ถึงแลนด์มาร์คที่เรียกว่ามีชื่อเสียงพอๆกับหอไอเฟลอ่าในปารีสเลยนะครับนั่นคือไอ้โดมพีระมิดตรงนี้อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่ออ่ะเอาประวัติไหม
อ่า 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 ประวัติก่อน
ความจริงอ่ะมันเป็นของใหม่นะมันเพิ่งมา
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วดูตึกรอบข้างอ่ะมันเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างแบบมาจากแรงบันดาลใจเพราะว่าศิลปินสถาปนิกอ่ะเขาไปที่เอแบคบางนามา
อ่า อ่า
อ่าแล้วเขาไปโซนหอในแล้วเขาเฮ้ยสถาปัตยกรรมมันสวยจังเลยเขาเลยเอามาสร้างบ้างอ่าและอันเนี้ยเขาก็เลยสร้างตาม
อ๋อ ที่เป็นอันใหญ่
ที่เขาเห็นที่เอแบคบางนาแต่ใหญ่ขึ้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เองท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็คือนวัตกรรมของคนไทย เรามาที่ร้าน Play In เป็นร้านบอร์ดเกม
ใช่ ใช่
แล้วก็มีการ์ดด้วย
ใช่เข้าไปดูกันเถอะดูได้
เออเขากำลังหา Star Wars
นี่ไง
ของ boardgame เยอะมาก
อ่า sorry sorry อ่ะแต่ไม่รู้ป่ะ
เออ นี่เขากำลังมา Only French อุตส่าห์เดินมา
เฮ้ยเขาเท่เลยนะเขามีเขียนมาว่าเขียนรีวิวไว้ด้วยนะ
เฮ้ย
คือว่าเกมไหนแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย Toss It นี่ไงไอที่เจอที่งานอะ
แสดงว่าเขาเล่นจริง น่าจะคนอยากได้ เออว่ะ
เออมันเขียนรีวิวหมดเลยนะโคตรเจ๋งเลย
Zombicide Dracula and
แวร์เฮลซิง
ใช่
ที่เซติแต่ไม่มีตัวเสริมเพราะตัวเสริมในงานก็ยังหมดเลย
มันเยอะ เยอะมาก
มันไม่มีขายด้วยเหรอ ยังมีร้าน
คอร์สเหรอตาเล่นน่าจะเหลือไม่เยอะ
เฮ้ย Dungeons Dragons เขาทำแบบ
เออมีอยากใย
แต่งพื้นที่
ไอ้นี่อารมณ์เหมือน recommend อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ
มีดาวเงี้ย
ไม่รู้แปลว่าอะไร ถ้าใครแปลออกพิมพ์บอกพี่เก่งด้วย
ดอนโจคาร์ตันส์
เออ
มีมีหนังสือด้วยนะแล้วก็มีในกล่อง
เออ
เนี่ยเนี่ย
ทำเก๋ดีอ่ะ
น่าจะเป็น อาร์ พี จี อ่ะเป็น อาร์ พี จี แบบน่ารักอะ อาร์ พี จี แบบ
ใช่
เด็กๆใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นอุปกรณ์ปีหน้าคงเห็นซิงโควางอย่างนี้
ใช่บล็อกยูกิ
โอ้จะไม่การู
แล้วนี่มีที่ให้คนเล่นบอร์ดเกมด้วยนะ
ใช่เล่น board game เล่นการ์ดเกม
เกม
แล้วสามซื้ออะไรไปเมื่อกี้
ซื้อลาโรส
อ๋อลาโรโปเซ
อืม แต่มันถูกกว่าที่ไทยเยอะมาก
ครึ่งหนึ่ง
เออ
คืออันเนี้ยคือพอแฟนได้ยินนะก็แบบว่าไอ้เหี้ยราคาสามพันห้าสามพันห้าเหลือพันพันหก
อ่ะ
ไอ้เหี้ยก็โดนกระหน่ำเลย
เออจะสั่งเพิ่มอีกเพียบเลย
มีบอกมีนาโรด้วยเหรอเออนั่นด้วย
สถานีนี้รถไฟฟ้าสวยมาก
ใช่แต่ว่าเสียงรถไฟฟ้าดังมากไม่ได้ยินอะไรเลย
โอ้ว้าว
เป็นสถานีแบบพิพิธภัณฑ์
ดูดี
ของหล่อเลียนแบบแบบ
อ่า
เท่อะ เมืองแห่งเสียงดนตรี
เออ เสียงเพราะด้วยชอบเสียงอย่างเงี้ย เออ
มีซีดีขายในไทยอยู่
เรามาถึง หอไอเฟลแล้ว นี่คือบรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้คุณเก่งรับบทเป็นช่างภาพแล้วนะครับ
โอเค one two แบบ
ไอเฟลเปิดไฟแล้ว
ใช่ถ่ายคลิปมาเหรอ
เออได้คิวแล้ว
สวยงามสวยงามคนเยอะมโหฬารมหาลีสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
เออ ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ปารีสนะอำเภอเมืองสมุทรปราการ
อ่า ตอนนี้เขา ติดไฟแล้ว วิบวับวิบวับวิบวับ
ใช่สวยงาม
อ่า
สวยงาม
แล้วก็
ถ่ายเลย
มันจะเป็นคนละแนวกันแต่ว่า
ใช่
ได้อยู่คือ
โรแมนติกไหม
เป็นคนละอารมณ์กัน
ไม่รู้ แค่แค่มีคุณอยู่ที่ไหนก็โรแมนติก
ตอนนี้เราทำอะไรครับ
เอามาหาของกิน
ได้ถึง
นี่จู่ก็มีเด็กกรีดกันแล้วก็ตำรวจก็เดินสวนไป
เออ หลอนเลยโห
อ๋อ
มันเกิดเหตุอะไร
มันมีน่าจะมีอะไรแน่นอน
ฮาโลวีนไออีเวนต์
น่าจะมีงานที่นี่มีงานที่นี่เราเตรียมเตรียม
อ๋อ
เตรียมพร้อม
ก็คือเขาจัดฮาโลวีนแล้วแล้วคือคนมาเตรียมปาร์ตี้กันเยอะมากนะ
เออ
มีแต่วัยรุ่นนี่ที่เราเดินสวนมาแบบวัยรุ่นทั้งนั้นแบบมปลายอ่ะ
ใช่
So uh, are we doing it by ourselves or Okay.
Yeah, by yourself.
เดี๋ยวรอให้โชว์มันมา
I'm gonna show you.
เออมันปาดลงแล้ว
ได้กิน
มันปาดจากอันนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่
ก็คือ
สุดยอด
เนี่ยปาด
โอเค โอเค by this ก็เอาเอา
อันนี้คือเนื้อที่มา potato
สุดท้ายก็จะเป็นพวกแฮมที่เราเห็นได้ทั่วไป
อ่า
เป็น smoked ham
อ่า แล้วก็กิน
ซึ่งที่นี่เขาต้อง smoke เพราะมันเก็บไว้ได้นาน มันเหมือนคนสมัยก่อนอะอยู่บนเขาอะล่าเนื้อได้เขาจะมาลมควันไว้ก่อน เพราะไม่งั้นไม่งั้นแป๊บเดียวเน่า
อ่า
เออเพราะว่าเวลาเขาล่าเขาล่าเป็นตัวไงใช่ไหมเขาก็เลยต้องมาลมควันไว้
อ่าอ่า อ่า
เพื่อฆ่าเชื้อโรค
ไม่ไม่ได้มันเก็บไว้ได้นาน ไม่รู้ฆ่าเชื้อโรคหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เลยอ๋อเหรอลมควันฆ่า
ฆ่าเชื้อโรคด้วยการลง การฆ่า
ไม่คือ
เชื้อโรค
เชื้อโรค
เกลือ เกลือมันยับยั้งการ
อ่าอ่าอ่าน่าเสีย
เน่าเสีย
เนี่ยสลัดกินได้ไม่อั้น เนื้อไม่อั้น ชีสไม่อั้น potato ไม่อั้นอ่านี่
อ่ะ ขอผัก
นี่นุ่มนุ่มเสียบแล้วนุ่ม แล้วมันคือ mountain restaurant ก็คือคนที่อยู่ภูเขาหนาวๆอ่ะเขาเขามีกินแค่
อืม
เนื้อที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนใช่ไหมช่วงหน้าที่แบบล่าสัตว์ได้
อืม
อืม แล้วก็มันฝรั่ง
อืม
แล้วก็ชีสพอชีสก็เก็บได้นานแบบนานไม่รู้กี่ปีอะนาน
อืม
ไม่เอาไม่เอาเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาจานเรามาลองก่อนเหรอวะ
ไม่เราจองจองร้านนี้ได้เลย
เนี่ยเขาลองแล้วเนี่ย
แล้วก็ค่อยไปจาน
แล้วก็ค่อยมาจานนี้แล้วค่อยตักจานตรงนี้
ค่อย transfer อืม
ไม่ได้
ว่าเรา
เฮ้ยเท่อย่าง
แล้วก็อันเนี้ยเอาตักได้เลยใช่
จริงๆเอาจานเราไปลองตรงนั้นก็จะง่ายนะ
ไม่คือ
ปกติกินอะไร
ตักใส่ได้เลยเพราะมันร้อนอยู่
อ๋อโอเค
เอาได้อีกเอาได้อีกเออ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ทำร้านเองได้เลย
เป็นไง
แปลกใหม่
จากใหม่ไม่เคยกิน
ใช่
อร่อยอยู่คือ
แต่แฮมอร่อยอร่อยมาก
คือคือชีสมันจะไม่เหมือนแบบที่กินแบบนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบชีสจริงแบบเออ
อืม
เออธรรมดา
ก้อนเลยแต่ถ้าเปรียบนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็น season จริงๆ เพราะว่าถ้ามา summer คงไม่มีใครกิน มันร้อน
อืม อืม
เข้าใจอันนี้อ๋อแล้วเราก็มากิน
มันร้อนมันกินไม่ลงเขาเลยกินแค่ช่วงนี้แบบ
ช่วงหนาวที่มันจะ
พฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ยเออ
อืม
แต่ว่าถ้าเยอรมันกับที่นี่ต่างกันเยอะอยู่นะ
ที่นี่จะกินอาหารเป็นเวลา
อืม
ใช่
อืม
ตอนเที่ยงก็คือทุกร้านปิด เรามากินตัวนี้นะครับ มันเรียกว่า
แต่เมืองโลหะดีๆยาก
พินนัวนัว
ยากครับเมืองโลหะ
ทามินี่
อ่ะ
เอ้ยแล้วปกติไวน์ที่ขายในร้านมันจะเป็นสองพันยี่สิบสี่อันนี้เอาของสองพันยี่สิบสามมาให้
โลยา เออ ไวน์สองพันยี่สิบสามไวน์สองพันยี่สิบสี่อ่ะเพิ่งออกเพิ่งออกเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
พอร้านบางทีอาจจะไม่สั่งมา เพราะว่าคือไวน์ปีที่แล้วอ่ะเพิ่งออกเมื่อกันยาเขาพูดเขาหมักเป็นปี
อ๋อยังไม่สั่งมา อ๋อ
เขาต้องหมักเป็นปี คืออย่างตอนเนี้ยสองพันยี่สิบห้าหาไม่ได้
มันเหมือนแบบ
อ๋อเออเขาเขาจะเขาจะปล่อยไว้ปีหนึ่งก่อนแล้วค่อยเอามาขาย
อีก สองอาทิตย์จะมีตัวหนึ่งออกชื่อโบโจเลยูโน
อื
แต่ว่าตอนนั้นยังหาไม่ได้
มความรู้นะความรู้
เหมือนแบบว่าเหมือน
อืม
แล้วก็ไอตัวตัวเนี้ย พีทมาบอกว่ามันเป็นองุ่นที่ปลูกขึ้นยากมาก
มัน
อ่า แล้วก็แบบว่า
อืม
พี่ดอยนะ
แต่แต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คือกลิ่นอ่ะ ผมเป็นคนกินไวน์ไม่เยอะขนาดนั้น ปกติกินแต่แบรนด์เดิมๆที่รู้สึกว่าเรากินได้เรากินอะไรเงี้ย
เพราะว่านี่มันมีเหมือนว่า
ซึ่งมันก็จะแบบมีกลิ่นของมันไวน์แดงมันจะมีกลิ่นของมันกลิ่นที่แบบว่า
ตอนนี้มันมี ไม่ได้เรื่องการเรื่องการใส่เข้าไปใช่ปะไม่รู้เขาน่าจะปรับ
ติดเข้าจมูกขึ้นมา อ่า ซึ่งเราก็อธิบายไม่ถูกว่ามันหอมหรือเหม็นนะ แต่ว่ามันกลิ่นไวน์อ่ะ แต่เนี้ยมันก็ยังมีกลิ่นไวน์ที่เหมือนเดิมเป๊ะที่แบบ แต่ว่าพอกินไปอ่ะ มันไม่มีความแบบ จืดของ
ก็ต้องอาจารย์แมนด้วยเหมือนกัน
ของไวน์แดงอ่ะ คือมันมันลื่นมาก
อืม
สุด
อันนี้กำลังเดินห้าง ข้างในเหมือนเป็นเนสเปรสโซ่ ข้างล่างมีอควาเรียม
โอ้
นะ
น่าจะแพงอ่ะนี่ไงคุณ
โอ้เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบตอนนี้เลยเหรอ
อ้าวก็ยังไม่ได้กินไหมอ่ะ
ยังไม่ได้กินอ่ะตอนนี้ฝนมันตกอ่ะ ตอนนี้เรากำลังทำ mission
Impossible
เออไป หาที่ ช้อปปิ้งหาแว่น นี่ไง
ใช่
sunglass ร้านแรกเนี่ยไปแวะดูก่อน
เออได้ไปดูกันเลย โอเค
เล่าหน่อย แบรนด์นี้
อ๋อมันเป็นแบรนด์ที่เราไปเจอที่สยามตอนที่จะต้องใส่สูท
อ่า
อ่าแล้วก็เจอเสื้อเชิ้ตแบรนด์นี้มันเท่ก็เลยกะจะไปใส่กับสูทแต่ว่าในไทยอ่ะแม่งแพงมากหกพันแค่เสื้อเชิ้ตเออก็เลยลองมาดูที่นี่
อ่า ใช่ ดูที่นี่ซิว่าเท่าไหร่ก็เป็นแบรนด์ที่สวยเลยแหละ
เผื่อเผื่อมันจะถูก
เอ้ยเสื้อหนังเขาเก๋อยู่นะ
เนี่ยที่มันมีปักนี่
เออ นี่น่าจะเป็นหน้าเจ้าของ เราสงสัยตั้งนานว่าเจ้าของคือใคร
ใช่ใช่ใช่ที่เรา search ตอนนั้นเนี่ย
<laughs> ตรงนี้คือต้องต่อคิว
ใช่
เซนเลอลอง
ใช่แบรนด์ที่ฉ่ำเงินเขาอยากมาดู
มาดูแว่น
ใช่
แต่เป็นที่เดียวนะที่ต้องต่อแถว โดยรอบคือไม่ต้องต่อ
ใช่
แล้วคือตอนแรกฝนมันตกไงก็เลยขี้เกียจจะต่อตอนนี้แบบฝนหยุดตกแล้ว
ใช่
หนาวแล้วหนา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 ว
ถือใกล้หยุด แล้วอากาศก็สบายอุ่นๆไม่ได้แย่
เออไม่ได้แย่อะไร เราต่อคิวกันเนิ่นนานเพื่อ
อืม
แว่นนั้นค่ะ
ใช่
สองแถวนั้นพอเดินออกมาจากร้านก็คือฝนตกอีกแล้ว
ใช่ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดช่วงนี้
อ่า
อ่านี่ไงมี coffee ผมจิบกาแฟดีกว่าจะได้เดินเพลิน
นั่นน่ะ เออปะปะแวะร้านกาแฟก่อน ตอนนี้เรามานั่ง พัก ฝนหลบฝนกันอยู่ที่ร้านกาแฟเพราะว่า
ๆใช่ ใช่ใช่เผื่อมันตกนิดเดียวแล้วก็หยุดเลยเหมือนเมื่อกี้
สรุปก็คือไปแบรนด์ที่ชอบลดราคาแต่ก็ไม่มีตังค์เจอแว่น
เพราะมัน เพราะแบรนด์ที่คุณชอบมันเป็นแสน
ตังค์มัน
คุณจะบ้า
เอามาลดเลยตั้งหลายหมื่นนะ
โอ้โห ลดมาเออเหลือห้าหมื่นคุณยังกันจากไหนกูคุณ
ตังค์หมดแล้ว แต่ก็คือแว่นก็ดูแล้วแบรนด์ที่อยากได้ก็ไม่มี
เออ เอาเขามี art ด้วยนะ
อันนี้มันเป็นหัวใจหรือหัวหอม
มันน่าจะอันนี้ ลูกท้อ กระเทียม จากทำหัวใจแต่ว่า ได้ อยากทำหัวใจแต่ได้กระเทียมส่วนนี้น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันมันไม่ออกเขาบอกว่ามันทำยากมากเลยนะไอ้พวก art แบบ latte art อะ
อื มอืม
แต่เขาก็พยายามแล้วอะ
กลายเป็นรูปอะไรสักอย่าง
เอออันนี้รูปแบบคาเมนไรเดอร์เป็นหน้ากากอะไรสักอย่างไม่รู้ไงจอนโอ้เครื่องดื่มอุ่นๆ ดูดีนะ เราเลือกร้านถูกนะแล้วก็ไม่ไม่ได้ราคาไม่ได้แรงเวอร์
แรงเวอร์มีเพื่อนเข้ามาในร้าน
เนาะ เข้ามาแล้วเขินแล้วก็โดดไปแล้วเขาจะบอกว่าดื่มแอลกอฮอล์อะคุ้มสุด
เจอแต่ฟอง ที่นี่
ใช่ใช่ที่ยุโรปเพราะมันมันถูกแบบ
อืม
ไวน์เบียร์แล้วแต่ประเทศอะ
อุ้ยแต่มัทฉะเข้มข้นมาก
เป็นคนมากเลยอะแต่ว่ามาถูกทางเพราะว่าร้านเนี้ยเหมือนเขาเน้นมัทฉะเหมือนเขาโชว์มัทฉะตั้งแต่หน้าร้านเลยอะแบบป้ายอะ
อ้าวเหรอ อืม
ซึ่งสามเบิร์นโหยหามานานเพราะอยู่
เออ มัทฉะของแท้
อยู่ไทยคือกินทุกวันมานี่คือกูหากินที่ไหน
จิมมี่ชู offer หิมะปลอมให้ <laughs>
<laughs> เอาถ่ายด้วยนะ
เด็กๆเล่น ใช่
เออเก๋นะเก๋นะเอามันเป็นมันเป็นมันเป็นฟองสบู่
อะไรยืน ใช่ อ้าวเหรอ
อืมเนี่ยดูพื้นสิ
อ๋อ เออว่ะ เป็นฟองสบู่
อ่าแต่ว่าไม่น่าจะอันตรายหรอกเพราะว่าคนที่นี่เขาเขาซีเรียสเรื่องสารเคมีมาก
อ่า เออ เด็กๆเล่นกันใหญ่เลย คือเราไปเคนโซมา เราเจอของหมวกลดราคา พี่เก่งเขาก็เลยซื้อหมวกมา
ใช่แล้วผมเป็นโรคขี้เห่อ
เออ
เออด้วย
เก็บไว้ก่อนไหม
โบ๊ะก็จะใส่เลยอะจะใส่ให้มีไทแท็กอยู่บนหัวแล้ว
อ๋อ โอเค
อ๋อนี่แล้วก็ดึงดอกใบเสียมาได้
อ่า
หรือว่าอย่างเงี้ยแหละเท่ดิ วู้ฮู้ไป
เออเขาได้ของถูกใจแล้ว ปีที่แล้วพี่กวางเป็นคนซื้อหมวกมาให้
ใช่ใช่ตอนแรกเขาบอกว่าให้เอาไซส์ M ไหมแต่ว่าไม่ชอบใส่หมวกแล้วให้หัวมันหลิมอ่ะใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวลมพัดแล้วมันปลิวนะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เขาบอกยกเว้นยกเว้นประเทศคุณจะไม่มีลมบอกใช่ประเทศคุณไม่มีลมมีแต่
ใช่เอาเลย
hot always hot
ไหนมาดูดิ ดูด้านหลังนี่ ดูดิโชว์หมวกหล่อๆหันซ้ายหันขวา ไอ้แบรนด์ทั้งหมดที่มี ซึ่งเยอะมาก เยอะแบบ ไม่รู้จะเดินไปร้านไหนดี
ใช่แถมที่นี่มีการ์ด Star Wars ให้ซื้อด้วยกูเซอร์ไพรส์มาก
เออ อะไรวะ ไปที่ไหนก็มีการ์ด
โอ้ย
Star Wars
คือแบบสรรหาการ์ด Star Wars ทั่วทุกแห่งในยุโรปอะทั่วทุกแห่งจริง
เออ นี่คือ mission ของแก๊งชายแท้ สถานที่สุดท้ายแล้วที่เราจะเล็ง ถ้าสมมติว่าไม่มีแว่นเราจะกลับไปเคนโซ
This is a celebration. This is a celebration. Celebrate good times, come on.
อยากกลับเปิดเทปอะ
Let's celebrate.
เออ
Celebrate good times, come on.
ไม่มีภาษาอังกฤษ แต่ผมอยากได้มาก ก็เลยซื้อฝรั่งเศสมา
เอ้า
ใช่พี่
เฮ้ย แต่มันหูของดี
สรุปได้อะไรบ้างมา
เชี่ยดาร์ธเวเดอร์เอ้ยอนา
มาลอง สรุปเอาแว่นเคนเคนโซ
ได้ได้มาลองได้เหรอ เออมาลองเป็นไง
ใช่
ลดแบบกระหน่ำ summer sale
ลดดอกเวอร์มากแต่ ว่า ก็กัดกัดเลือดตัวเอง
มันคืออะไร
กินมาม่า
หมวก
กระเป๋าคาดของพี่เก่งแล้วก็กระเป๋าใส่การ์ด
อ๋อ
คือมันลด
กระเป๋าใส่การ์ด
ฮะ
ไอ้พวกพวกนำบัตรพวกอะไรพวกนี้
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่อันนั้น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 
กูตกใจเวลาให้นามบัตรจะได้ดูดีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อกูตกใจ
ไอ้เหี้ยโอเคอันนี้นี่ซื้อซื้อของของขวัญแล้วกันให้ผมนะ
เอาแต่กัน
นี่
ในกระเป๋า
ซื้อกระเป๋า
เอ้ยน่ารัก
เฮ้ยน่ารัก
เออ ที่ เอาผมมันจะเปิดมาใช้เลย
เขาบอกเขาก็เห่อเหมือนพี่เก่งเลย
เอ้ย
นี่เขาจะแก่แล้วเหมือนกัน
อ่ากูก็จะแกะใช้เลยไง
เออ
<laughs>
ไหนก็ซื้อมาแล้ว
ใช่ ไอ้เหี้ยมัน นี่ของผมเป็นงี้
เฮ้ย เราส่งขายกันดี
อ้าวเหี้ยแล้ว
อ่ะเมื่อไหร่จะเข้ารถ
เอาก็ผมแกะกระเป๋าอยู่ไง
มันกำลังแกะกระเป๋าอยู่มันกำลังเห่อ
เอาไปแกะข้างหน้าเลยไปแกะข้างหน้า
เฮียมีคนรออยู่เนี่ย
กูจะได้นั่งแกะของกูบ้าง
ตอนแรกจะซื้อหมวกเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่เก่ง แต่ด้วยความสงสารเราจะเอาเป้าหมายแรกที่จะให้ของขวัญวันเกิดพี่เก่ง ก็คือที่เหน็บการ์ด
ใช่ กระเป๋า
กระเป๋าเหน็บการ์ดเพราะว่า
ใช่ต้องบอกว่า ตอนแรกก็มา
พี่เก่งมีที่เหน็บการ์ดโง่ๆอยู่ที่บ้านหนึ่งอัน ที่เวลาเอาไปให้ลูกค้า เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คนติดต่อคู่ค้า เราจะเขินแทนมากๆ อันนี้คือ
เราเราเจ๊กเราไม่สน
มันลดเยอะมากจนพี่เก่งบอกว่าเงินเดือนเดือนนี้หมดแล้ว
ใช่ หมดเกม
นิวยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนเลยไม่ใช่
ก็ก็ก็
ก็เนี่ยแหละ ก็ล่วงหน้าไว้ก่อน
ใช้เงินเดือนอนาคต
ใช้ล่วงหน้าเลย
ใช้เงินอนาคตเรียบร้อยแล้วก็
แล้วก็แล้วก็บอกสามไปแล้วว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกินด้วยกันนะ
กลับมา <laughs> เราจะเก็บกล่องเก็บถุงไว้นะคะ
ทุกมื้อเดี๋ยวเรากินด้วยกันนะ
เพราะว่าเป็นคนเห่อะเก็บถุงเก็บกล่อง
ใช่ครับเวิร์นชอบพาเข้าแบรนด์แบบเดวิตจัง บาลองแล้วก็อะไรอีกนะเซนโลรอง
ใช่ แต่บาลองอ่ะคิดว่ามันเป็นสไตล์พี่เก่งอยู่แล้ว ตั้งใจจะดูของไว้ให้อยู่แล้ว
ส่วนเราเข้าเคนโซ
ก็เลยก็เลยแวะ แล้วสรุปคนที่ได้คือพี่เก่ง อันนี้ของขวัญ ที่ตั้งใจจะซื้อให้พี่เก่งแต่แรก
เย่
อันนี้
มันเหลือเม็ดนึงอ๋ออย่าอย่าเลย
ปรับ
แล้วก็
ลูกอมเหรอ
สอง
อันนี้
ลูกอมไม่มี
คือพี่เก่งอ่ะ มีการ์ดซองการ์ดแบบไม่ดีอ่ะ
เอ้ยเฮ้ย
อันนี้ก็คือมีซองการ์ดอันนี้
ใช่ใช่ใช่
อะไรเอามาให้
เอามาใช้ให้คุ้มเอามาใช้ให้ซีด
เออ ก็ก็เวลาอวดใครก็ดูเหมือนซื้อของแพงให้
อ๋อ
แต่ความจริงคือ
เหลือเท่าไหร่
ลดหนักมาก
ซื้อให้เหรอ
เออ
มีแฟนเปรมก็ดีนี่แหละ
เริ่มจาก ใช่
จ้า
แต่เปย์ไม่เท่าค่าตั๋วมาดีหรอก <laughs> ก็ไม่เป็นไร มาแวะปั๊มแล้ว ปั๊มนี้มีพร้อมทุกอย่าง เสื้อผ้าของเล่น ต่างๆ กินอะไรคะคุณเก่ง
แซนด์วิชกันไหม
กินแซนด์วิชเหรอ
หรืออยากกินของถิ่น
อันนี้เหรอ
เออนี่ว่าไอ้ก้อนนี้มันน่าจะชีสอะ
เราอยากกินเลกับเป๊ปซี่
ได้ได้เฟิร์สเฟิร์ส
<laughs> บับเบิ้ล
เอ้ยน่ากินนะแล้วพี passion fruit นะ เห็นว่าอุ้ยมีรอยด้วยมาดูราคาต่ำ กระแทกหน้า
โอเค ค่อยกลับไปกินบ้าน
นี่ถ้าแบบหลานชอบโปเกมอนคงซื้อไปฝากแล้วแต่หลานน่าจะยังไม่รู้จัก
อืม
ไอ้สองตัว ก็น่ารักแต่ก่อนผมสะสมแบบเยอะมากอะ
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่บรรยากาศหนังผีฝรั่งกันนะคะ
เมือง Silent Hill
กำลังรอกวางวิ่งมาตัดหน้าอยู่
ไม่มีไม่มีที่เนี่ย
ถ้ามาจริงนี่ฮาเลยนะ
ที่นี่ไม่มีกวาง แต่ว่า มันต้องไม่มีรถคันอื่นอยู่เลยเว้ยไม่ถึงจะหลอน
อ่า อ่า
โอ้ looking great dude.
This is like some mustard for the choucroute, okay?
What's that?
อ่ะ start for this อ่า for พวกไส้
Mustard for that for the sausage.
กรอก
อันนี้แนวเหมือน ไหว้เจ้าไหว้เจ้า
จับฉ่ายอะ
ไว้เจ้า
เออ
เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่ดอยไว้เจ้า
ไหว้เจ้าเนี่ย
เหมาะกับที่แบบคลุกกับเนื้อมากกว่า
ที่มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เอาไว้เนี่ย
เหี้ยกำลังจะอู้เอ้ยเหี้ยกำลังจะไปไม่ได้เลยเหี้ย
ไอ้หลับสบายพี่หลับสบาย
พี่ดอยหลังจากดื่มหนึ่งแก้ว
สามเบิลคือแข่งเลยใช่ไหม
ไม่หลังเบิร์นก็สภาพเดียวกับพี่ดอย
โดนโดนโด
กินถ้าจะกินเยอะกว่านั้นเท่าพี่ดอยอ่ะก็เอียงคอเหมือนกัน
มันเหมือนกับว่าคอแบบว่าเหมือนศูนย์กลางสติมันแบบ <laughs>
อ๋อแล้วพี่พี่ไม่ค่อยกินด้วยเอา
เออ
เออ
งั้นยิ่งเข้าไปใหญ่เลย
เออ
เหมือนอยู่บนเรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
โคงเคงอ่ะ
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ย ได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้